ตลาดคริปโตสั่นสะเทือนอีกครั้ง BTC ถูกเขย่าจากข่าวลดดอกเบี้ยของ Fed และค่าชาร์ปตัดแกนศูนย์ นี่คือสัญญาณซื้อหรือดิ่งต่อ DOGE ETF ตัวแรกเปิดตัวแรง MicroStrategy เจอบวก Drawdown สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ Tom Lee หนุนหลัง HYPE เตรียมปลดล็อก สามร้อย ล้าน เหตุการณ์ ซี อี โอ ขายล่วงหน้าอาจกระทบตลาด ทองคำพุ่งแรง ทำให้ Bitcoin ต้องแข่งกับ Safe Haven ปี สองพันยี่สิบหก จะมีโอกาสทะลุจุดสูงสุดเดิมหรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับ Duchie ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วข่าวร้อนในโลกของคริปโตวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่าลืมรับชมกันให้จบด้วยนะคะ ความเป็นไปได้ที่ Fed จะลดดอกเบี้ยพุ่งจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตลาดทั่วโลกดีดตัวแรงค่ะ หุ้นสหรัฐดีดขึ้นเขียวกันทั้งแถบ และ Bitcoin ก็ได้ดีดตัวจาก แปดหมื่น ดอลลาร์ไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ภายในวันเดียว ซึ่งเป็นจุดบ่งชี้ค่ะว่าตลาดในตอนนี้ไม่ได้แข่งกันว่าใครมีพื้นฐานที่ดีกว่าแล้วค่ะ แต่แข่งกันที่ว่าใครจะจับสัญญาณเปลี่ยนความคาดการณ์ได้ก่อน โดยในระยะสั้นจะยังแกว่งตัวอยู่ แต่สัญญาณในระยะกลางถึงระยะยาวก็ยังชี้ชัดเลยค่ะ ว่าเมื่อสภาพคล่องไหลกลับเข้ามา ขาขึ้นรอบใหม่ก็จะเป็นของผู้ที่เกาะเทรนได้ก่อนค่ะ การล้างฝั่ง long ของ Bitcoin ในรอบนี้โหดกว่าที่คาดนะคะ เพราะตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมก็ได้ล้างไปแล้วกว่า เก้าพันสามร้อยเจ็ด BTC ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ล้างไป หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ BTC และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็ได้ล้างไปอีก เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ BTC ซึ่งรวมกันแล้วกว่า สองหมื่นเก้าพัน BTC เลยค่ะ ซึ่งมันแรงกว่าในวันที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ได้ล่มไปหลายเท่าเลยค่ะ แต่แม้ว่าราคาจะย่อตัว เทรดเดอร์ก็ยังพากันกลูเข้าไปเปิด long ใหม่ จนได้กลายเป็นเชื้อเพลิงให้ตลาดล้างต่อไปอีก ทำให้ในรอบนี้ leverage เลยซ้อนกันเป็นชั้นๆค่ะ แล้วพอ sentiment พลิก ราคามันก็สามารถพังลงได้ทันที ทำให้ความเสี่ยงในตอนนี้มันยังไม่ได้หายไปไหนค่ะ เพราะหากตลาดอยากขึ้นยาว ก็ต้องพึ่งเงินจริงที่ซื้อสปอตเป็นฐาน ไม่ใช่ leverage ที่ซ้อนกันหลายชั้น Sharpe Ratio ของ Bitcoin ในช่วงนี้ร่วงใกล้ศูนย์เลยค่ะ ซึ่งเป็นโซนที่หายากที่มักจะเกิดก่อนจุดกลับตัวครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการที่ตลาดระยะสั้นผันผวนสูง ผลตอบแทนหด แต่ภาพในระยะยาวมันกลับน่าสนใจซะอย่างนั้นค่ะ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง ทุกครั้งที่ชาร์ปลงมาในโซนนี้ มันก็มักจะตามมาด้วยขาขึ้นที่นานหลายเดือนเลยค่ะ แม้ในตอนนี้อาจจะยังเร็วเกินไปที่จะฟันธงได้ว่ามันคือก้นหลุมหรือไม่ แต่ตลาดก็กำลังรีเซ็ตราคาความเสี่ยงและสร้างกรอบโอกาสใหม่ค่ะ และเมื่อชาร์ตดีดกลับขึ้นอย่างชัดเจน มันก็จะเป็นสัญญาณว่าแนวโน้มใหญ่ของ Bitcoin กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโตในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี พร้อมกับการอัปเดตข่าวสารการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์ จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลสหรัฐหรือ DOGE ที่ตั้งชื่อตาม Dogecoin เคยถูกโปรโมทอย่างบ้าคลั่งค่ะโดยอีลอน มัสก์ และก็เคยถูกยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของการลดความยุ่งยากของวอชิงตัน แต่ก็ล่าสุดค่ะ ผู้อำนวยการ โอ พี เอ็ม ได้ยืนยันแล้วค่ะ ว่าหน่วยงานนั้นไม่มีอยู่แล้ว ทำให้โครงการที่เคยสัญญาว่าจะปฏิรูปรัฐบาลสหรัฐก็หายไปแบบเงียบๆ เหลือไว้แค่ความย้อนแย้งและบทเรียนที่ให้เราได้เรียนรู้ว่า รัฐบาลสหรัฐบางทีก็ตลกกว่าที่เราคิดนะคะ
หลังข่าวลือว่าสำนักงานประสิทธิภาพรัฐบาลสหรัฐหรือ DOGE ถูกยุบ โดย DOGE ได้ชี้แจงผ่าน X ว่าไม่เป็นความจริง เพราะเพิ่งยกเลิกสัญญาสิ้นเปลืองไปกว่า เจ็ดสิบแปด ฉบับ และช่วยประหยัดภาษีไปกว่า สามร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ โดยได้ยืนยันว่าการอัปเดตปกติวันศุกร์จะเผยแพร่อย่างต่อเนื่อง และงานของหน่วยงานยังดำเนินไปแบบเต็มรูปแบบ
Elon's done a fantastic job. Look, he's sitting here, and I don't care. I don't need Elon for anything other than I happen to like him. But I'm telling you, this guy, this guy did a fantastic job.
Grayscale เปิดตัว Dogecoin Spot ETF ตัวแรกในสหรัฐ ภายใต้สัญลักษณ์ จี ดี โอ จี โดยมีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เงินลงทุน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แรก หรือการลงทุนในช่วง สาม เดือนแรกไม่เสียค่าธรรมเนียม โดยเอริก บาลชูนัส นักวิเคราะห์ อี ที เอฟ อาวุโสของ Bloomberg ชี้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญสำหรับการลงทุน DOGE ระดับสถาบัน
Well, the first thing it tells me is that, uh, digital asset E T Fs are here to stay, and that the E T- digital asset ecosystem is going to be, uh, is, or will have a place in portfolios moving forward. Um, like you mentioned, I can't say too much about the filings, but, uh, we're really excited to be able to bring some of these strategies that we've managed in European markets already.
เอริก บาลชูนัส ได้เตือนไว้ค่ะ ว่าใน หก วันข้างหน้าจะมีการเปิดตัวกองทุน อี ที เอฟ คริปโตแบบ Spot ถึง ห้ากองทุนติดกันเลยค่ะ และใน หก เดือนต่อไป ตลาดก็จะร้อนแรงมากขึ้น ซึ่งก็คาดว่าจะมีมากกว่า หนึ่งร้อย กองทุนค่ะ อี ที เอฟ ทั้ง Spot อนุพันธ์ และผลิตภัณฑ์ Leveraged Inverse ที่จะเปิดตัว โดยมี Solana Avalanche Polkadot เป็นพื้นฐานสำคัญค่ะ ซึ่งคลื่น อี ที เอฟ นี้ก็จะใหญ่ถึงขั้นที่กระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือ DOGE จะอยู่หรือไม่นั้นก็แทบจะไม่สำคัญอีกต่อไปเลยค่ะ ปีนี้ MicroStrategy เจอหนักมากๆค่ะ ถึงแม้ว่า Bitcoin จะลงมาแค่ลบ หกเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นกลับร่วงไปถึงลบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ค่ามูลค่าหุ้น เอ็น เอ วี ไหลจาก สี่ ไปจนแทบติดพื้นเลยค่ะ ซึ่งท่ามกลางเสียงวิจารณ์ Michael Saylor ก็ได้ประกาศค่ะว่าจะไม่ถอย พร้อมกับชี้ว่าความผันผวนคือของขวัญจากซาโตชิ ซึ่งก็โชคดีค่ะ ที่ Tom Lee ก็ออกมาหนุนหลังด้วย ทำให้แม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหน แต่ก็ยังสร้างกำลังใจให้ผู้ที่ศรัทธา Bitcoin สู้ต่อไปได้ค่ะ
Tom Lee ชี้ว่าการร่วงลงของหุ้น MicroStrategy เป็นผลข้างเคียงจากความสำเร็จเชิงกลยุทธ์ เพราะตลาดออปชัน เอ็ม เอส ที อาร์ มีสภาพคล่องสูง ทำให้สถาบันใช้เป็นเครื่องมือ Hedge สินทรัพย์คริปโตระดับพันล้าน ขณะที่ตลาดอนุพันธ์บนเชนยังตื่น หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ จึงทำหน้าที่เหมือนวาล์วดูดซับแรงกดดัน ยิ่งถูกใช้แทน Bitcoin มากเท่าไหร่ ราคาหุ้นก็ยิ่งแกว่งตามความผันผวนของตลาดคริปโตมากเท่านั้น
สถานะปัจจุบันของ MicroStrategy ไม่ใช่แค่บริษัทซอฟต์แวร์เล็กๆอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะสิ่งที่พวกเขาทำคือการแปลงดอลลาร์และพันธบัตรเป็น Bitcoin ให้กับสถาบันที่ไม่สะดวกซื้อ BTC โดยตรง สามารถขึ้นเรือบรรทุก Bitcoin ของ Saylor ได้ ทำให้หุ้น เอ็ม เอส ที อาร์ กลายเป็นสะพานเชื่อมการเงินดั้งเดิมกับโลกคริปโตค่ะ แต่ปัญหาคือ เจ พี Morgan ค่อนข้างที่จะกังวลค่ะ และไม่อยากให้เงินไหลออกจากระบบเก่าและยังมีความเป็นไปได้ค่ะที่รัฐบาลสหรัฐอาจจะเข้ามาถือหุ้น ทำให้ MicroStrategy เป็นเหมือนกับป้อมปราการ Bitcoin ที่อาจจะสั่นคลอนระบบการเงินเก่า แล้วเราก็ต้องมาดูกันต่อไปค่ะว่า เจ พี Morgan กับ MicroStrategy จะเดินเกมกันต่อไปยังไง แม้ตลาดโดยรวมจะดูเงียบ แต่สนาม Perp DEX ในเดือนพฤศจิกายนเรียกได้ว่าร้อนแรงมากๆค่ะ เพราะ volume รายวันสูงถึง สองหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่น ล้านดอลลาร์ และถ้ารวมทั้งเดือน Top โฟร์ ก็ทำได้รวมเกิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เลยค่ะ โดยที่ Hyperliquid ทำรายได้ไปกว่า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ระเบิดเวลามูลค่า สามร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์ของ Hyperliquid ที่กำลังซ่อนอยู่ ก็อาจจะทำให้ตลาดลุกเป็นไฟยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ
วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน Hyperliquid จะปลดล็อก เก้าจุดเก้าสอง ล้าน HYPE มูลค่า สามร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ตีเป็นประมาณ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด โดยการปล่อยทีเดียวทำราคา HYPE ร่วงเหลือ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์ ลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อน ซึ่งความกังวลเกิดจากที่ผู้ใช้เรียกร้องความโปร่งใสในการบริหารโทเค็น เพราะบทเรียนจากฟองสบู่ วี ซี ย้ำว่าการปล่อยพร้อมกันโดยไม่ชี้แจงจะทำให้ตลาดตื่นตระหนกได้ง่าย
Of course, the overall market grows, which it could by two thousand twenty-eight. Yeah. Hyperliquid could be very in a good position. But the forward in the short term, when you've got a half a billion dollars a month of unlocks, potential sell pressure, and your buyback is predicated on revenue, which is getting undercut by somebody who's offering zero to low fee, then I'm like, okay, well, maybe it's time to take some chips off the table.
คราวนี้ Arthur Hayes ไม่ไว้หน้าเลยจริงๆค่ะ เพราะเขาได้ชี้ตรงๆว่าแรงขายจากทีม Hyperliquid เป็นไปได้เสมอ ตลาดจึงไม่มั่นใจ และผู้ใช้ก็ได้แบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ คือฝั่งที่เรียกร้องความโปร่งใสในการปลดล็อกโทเค็นเพื่อรักษาความเชื่อใจ ส่วนอีกฝั่งก็เชื่อว่ามีทีมที่มีสิทธิ์จัดการโทเค็นเอง ซึ่งความเสี่ยงใหญ่มันไม่ใช่แค่ราคาลงค่ะ แต่คือความโปร่งใสที่น้อย และหากไม่ชี้แจงให้ชัด คู่แข่งอย่าง Lighter ก็อาจจะฉกส่วนแบ่งตลาดไปได้ง่ายๆ และนี่ก็คือบทเรียนสำคัญค่ะสำหรับนักลงทุนที่ตามเทรนด์ แต่ไม่เข้าใจจังหวะของการปลดล็อกค่ะ ช่วงนี้ใครที่ติดตามตลาดก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น Bitcoin หมุนวนติดกรอบอยู่ที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์ ขณะที่ทองคำพุ่งแรง โดยลินออเดนก็ได้ชี้แจงประเด็นนี้ค่ะว่า หลังจากที่ Fed คุมเข้มการเงินจบ เงินก็จะไหลเข้าสู่ตลาดแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ก็จะไม่ท่วมเหมือนในปี สองพันยี่สิบ ซึ่ง Bitcoin ปกติก็ควรที่จะเป็นดัชนีชี้วัดสภาพคล่องของตลาดค่ะ แต่ในตอนนี้กลับติดหล่ม แสดงว่าตลาดกำลังปรับตัวและทิศทางของเศรษฐกิจมหภาคก็กำลังเปลี่ยนไปค่ะ ดังนั้นนักลงทุนก็ต้องคิดและปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับตลาด ไม่ใช่แค่จ้องกราฟ เก้าหมื่น ดอลลาร์แล้วเหม่อลอย ถึงเวลาที่ต้องใช้สมองคิดกันบ้างแล้วค่ะ
ลิน อัลเดน วิเคราะห์ว่า Bitcoin อ่อนตัวไม่แปลก เพราะถูกกดดันพร้อมกันหลายทาง สภาพคล่องยังถูกควบคุม เงินทุนไหลไปที่ เอ ไอ ทองคำแข็งแรงดึงดูดนักลงทุน และแนวคิดสำรอง Bitcoin ของรัฐชาติเสื่อมความนิยม นอกจากนี้แรงขายตามวัฏจักรของผู้เริ่มต้นและความต้องการของรายย่อยที่ไม่พอ ทำให้ภาพรวมของตลาด Bitcoin อ่อนแรงอย่างต่อเนื่อง
I do expect that, you know, in twenty twenty-six, we'll be back into the six figures. And whether it's twenty twenty-six or twenty twenty-seven, I think we'll be seeing new all-time highs, most likely.
ทองคำได้รับความสนใจมากขึ้น ธนาคารกลางหลายประเทศทยอยสะสมทองเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากการแช่แข็งสินทรัพย์ ขณะเดียวกันนักลงทุนรายย่อยก็เข้ามาซื้อหนุน ทำให้ราคาทองพุ่งแตะ สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ต่างจาก Bitcoin ที่เงียบเหงา ย้ำชัดว่าช่วงตลาดผันผวน นักลงทุนยังคงต้องมองหาสินทรัพย์ที่ทำหน้าที่เป็นทุนถ่วงน้ำหนักให้มั่นคง
ความผันผวนจากตลาดซื้อคืนโทเค็นไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลค่ะ เพราะ Fed ได้ปูเบาะรองความเสี่ยงเอาไว้ให้แล้ว แค่แรงขายเล็กๆกลับเป็นสัญญาณว่าเงินไหลเข้าตลาด Bitcoin สำหรับบริษัทที่ถือ Bitcoin เป็นทุนสำรองอย่าง MicroStrategy ส่วนต่างราคาพรีเมียมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ ส่วนสิ่งที่ควรจับตาคือดอกเบี้ยและกฎระเบียบ ส่วนสำหรับนักลงทุนทั่วไปก็มั่นคงเอาไว้นะคะ Bitcoin อ่อนตัวระยะสั้นแต่สภาพคล่องฟื้น ราคาก็มีโอกาสกลับไปเลขหกหลักในปี สองพันยี่สิบหก และแม้ว่าทองคำจะร้อนแรง การถือสินทรัพย์อย่างรอบคอบจะให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนโดยไม่ต้องตกใจตามตลาดค่ะ
ที่สหรัฐมีครอบครัวกว่า สามร้อย ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของฮามาส ได้ยื่นฟ้อง Binance ต่อศาลแขวงรัฐนอร์ทดาโกตา เหตุผลตรงไปตรงมาคือ ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม พวกเขาปล่อยให้บัญชีที่เกี่ยวข้องกับฮามาสสามารถโอนเงินเข้าออกได้อย่างอิสระ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายครอบครัวไม่พอใจ ทรัมป์ได้สร้างความฮือฮาบนโซเชียลมีเดียอีกครั้ง โดยประกาศว่าในเดือนเมษายนปีหน้าจะไปเยือนประเทศจีน พร้อมกับทิ้งข้อความว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเผยว่าการโทรในครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากการพบกันอย่างประสบความสำเร็จมากที่เกาหลีครั้งก่อน สื่อความหมายว่าเจรจาเป็นไปได้อย่างราบรื่น และความร่วมมือจะเดินหน้าต่อไป ธนาคาร Renta โฟร์ Banco ในสเปนได้รับใบอนุญาตมีกาจากหน่วยงานกำกับดูแล ซี เอ็น เอ็ม วี ทำให้ธนาคารนี้กลายเป็นแห่งที่ สี่ ของประเทศ ที่สามารถซื้อขาย เก็บรักษาและโอนย้ายสินทรัพย์คริปโตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดี ไอ News ได้รายงานว่าเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเกิดเหตุปล้นที่แปลกที่สุด โดยชายคนหนึ่งได้ถือระเบิดจำลองบุกไปที่บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโต โดยอ้างว่าจะจุดระเบิดเพื่อปล้นเงิน แต่ทันทีที่เริ่มทำท่าทางข่มขู่ ก็ถูกตำรวจจับตัวในทันที และผลสรุปว่าเป็นระเบิดปลอม แต่ตัวคนถูกจับจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นแผนปล้นที่สิ้นคิดที่สุดในโลก Bitwise เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อีกแล้ว พวกเขาได้ประกาศบน X ว่า Dogecoin ETF กำลังจะมา โค้ดของ ETF นี้ก็น่าสนใจ ส่วน บี ดับเบิลยู โอ ดับเบิลยู หมายความว่าต่อไปใครอยากลงทุนแบบมีมๆก็สามารถซื้อ ETF อย่างถูกกฎหมายได้แล้ว ซึ่งแฟนๆ Dogecoin คงกำลังโบกหางดีใจกันอยู่แน่นอน
และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกของคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญ พร้อมทั้งรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์ของนักลงทุน และธุรกิจในระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกถึงใครหรือธุรกิจไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เราสามารถพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ